ค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่อยากลงทะเบียนในแอปฟาร์มบุ๊คเนาะจ้า อันดับแรกเฮาโหลดแอปฟาร์มบุ๊คมา หลังจากนั้นเฮาก็กดเข้าแอปจ้า ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ อันนี้รหัสผ่านเทิงข้างบนข้างล่างเนาะจ้า เฮาใส่รหัสในสมุดเขียวเกษตรกรของเฮาจ้า กดคำว่าแจ้งปลูกจ้า หลังจากนั้นก็กดตามลูกศรไปเลยจ้า กดอีกลูกศรหนึ่งจ้า หลังจากนั้นให้ใส่วันที่ปลูกข้าวเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้เป็นปลูกข้าวนาปังจ้า ใส่ตามนี้ก็ได้คือกันจ้า มื้อนี้เฮาใส่ 5 มกรา 2568 วันที่เก็บเกี่ยววันที่ 20 จ้า เดือนเมษายน พ.ศ. 2568 เนาะจ้า ผู้ใดบ่ฮู้มื้อกะเอาประมาณนี้เลยจ้า หลังจากที่ใส่วันที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้ว เลื่อนลงมาข้างล่างจ้า อันนี้เป็นผลผลิต 1 ไร่จะได้ 400 ประมาณนี้เด้อจ้า 9 ไร่เฮาก็คูณ 400 ก็จะได้ประมาณ 3,600 จ้า จากนั้นกดบันทึกการแจ้งปลูกจ้า ยืนยันจ้า หลังจากนั้นกดกลับไปหน้าแรก กดติดตามผลจ้า ผลการปรับปรุงขึ้นแบบนี้คือสำเร็จจ้า